เตรียมห้องสำหรับรุ่นที่สองแล้วนะคะ แล้วก็เตรียม คิว อาร์ code แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดือนต่อไปมาดามก็สบายแล้วนะคะ และนี่ก็คือห้องสร้างคอร์สออนไลน์ให้เป็นงานประจำนะคะ สร้างไว้เรียบร้อยแล้วก็เอาจากเดือนที่แล้วมาต่อยอดนะคะ ก็เป็นสรุปบทเรียนห้องเรียนระดับที่สอง เราก๊อปมาจากห้องเดือนที่หนึ่งนั่นเองนะคะ เราไม่ได้คิดอะไรเยอะ แล้วเราก็เพิ่มราคาเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาท เพื่อที่เราจะได้ยกระดับราคาเราเพิ่มขึ้นทุกเดือน เพราะเราจะเก่งขึ้นทุกเดือนนะคะ เราจะราคาเท่าเดิมไม่ได้นะคะทุกคน และนี่ก็คือฟอร์มที่มาดามก๊อปมาจากเดือนที่แล้วนะคะ ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ นี่ก็คือการทำงานของมาดาม พอเรามีกลุ่มใหม่ใช่ไหมคะ เราก็จะมี KOL Expert ระดับที่หนึ่ง สร้างอาชีพจากการเป็นตัวเอง และ KOL Expert ระดับที่สอง สร้างคอร์สออนไลน์ให้เป็นงานประจำค่ะ ง่ายใช่ไหมคะ